อืม
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ชิว
ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Gift OnBoard นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำหน้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่เบียร์นะคะจาก The Klinique นะคะที่ได้ให้เราได้ไปทำสวยกันวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของกิฟนะคะ ในชีวิตเลยที่จะได้ทำ HIFU นะคะ เพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้ทำ HIFU มาเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือฉีดโบท็อกซ์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีทรีทเมนต์บ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะไป The Klinique นะคะที่สยาม เราจะไปพบกับคุณหมอนะคะ ให้ตรวจเช็คใบหน้าของเรานะคะว่าเราควรจะต้องทำจุดไหนบ้างนะคะ เพราะ HIFU เท่าที่เราดูรีวิวเนาะมันสามารถทำตรงเหนียงตรงแก้มนะคะ คือเลือกเก็บได้หมดเลยว่าเราอยากจะเก็บจุดไหนบริเวณใบหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ รีบขับรถก่อนเพราะว่าขอเขาเลทมาครึ่งชั่วโมง ถึงแล้วค่ะ The Klinique นะคะ ไฮฟูที่จะทำวันนี้นะคะ ก็คือเราจะแปะยาชา ไม่รู้ว่าคุณหมอจะทำให้เราแรงขนาดไหนนะคะ ก็ ลุ้นดูเลยละกันนะคะ ว่าเราจะไหวหรือเปล่า
คลีนหน้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานี้เราทิ้งไว้ 45 นาทีนะคะ เช็ดยาชาออกแล้วค่ะ
หัว 4.5
หัวนี่มันมีกี่ขนาดอะคะ
มี 2 ขนาดค่ะ มีระดับความลึก
ค่ะ
3 กับ 4.5 นะคะมิลลิเมตรค่ะ
ค่ะ
คุณกิฟก็จะไม่รู้สึกอะไรมากหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แบบว่าไม่ค่อยเจ็บค่ะแล้วก็ <laughs> เพราะว่าเราแปะยาชามาแล้วด้วยค่ะ
อ๋อจริงว่ะ โอเคค่ะ
เครื่องนี้มันแบบลงลึกค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณกิฟตะแคงหน้าขวานิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ หมอเริ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ชิวๆ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดอะค่ะ ก็คือทำให้ยกกระชับ
อืม
ยกมากกว่าเดิม
ยกมากกว่าเดิม
ใช่ จริงๆ HIFU มันมีหลาย generation นะคะ
อืม มันเหมือนเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ จริงๆ มันเป็นโฟกัสอัลตราซาวด์อะค่ะ มันจะลงพลังงานไปที่ชั้นข้างใต้
อ๋อ
4.5 มิลลิเมตรอะค่ะ
อื
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการยกกระชับในภายหลัง
ม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเห็นผลแบบ
จริงๆ วันนี้ก็เห็นผลประมาณ 30-50% เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอผลให้มันออกฤทธิ์อีกอะค่ะ
โอ้
ประมาณเดือนถึง3เดือนมันก็จะขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ อืม แอบรู้สึกตรงโหนกแก้ม
อาจจะมีรู้สึกบ้างนิดนึงนะค่ะ
ฝั่งนี้ซ้ายมือนี่นะคะยกไปแล้ว เดี๋ยวเหลือฝั่งขวานี่ต้องจัดหนักเพราะว่า มันเกินเรื่องมาเยอะมาก
ไม่ได้ เจ็บไหม รู้สึกแหละหน้าออก
<laughs> จะบอกว่าไม่เจ็บก็ไม่ได้
มันไม่ใช่เจ็บแบบที่แบบเจ็บอะมันเจ็บแปลก
ใช่มัน เจ็บแปลกๆใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะบอกว่า
นี่คุณหมอบ๊ายบายค่ะเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คางมาเลยค่ะแล้วก็คอนี่แบบ รู้สึกยกไปข้างหน้าเลย นะคะที่เจ็บสุดก็คือตรงบริเวณตรงเนี้ยโหนกแก้ม มีแบบว่ามีจี๊ดๆนิดนึงร้อนๆแล้วก็ตรงกรามอะค่ะที่มันเป็นแบบกระดูกอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบโอเคค่ะเจ็บแบบทนได้เพื่อความสวยใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือ หน้าที่ ทำเรียบร้อยนะคะ ก็ after effect ก็อาจจะมีแบบบวมๆบ้างแต่ว่ากิฟก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันเด้งๆมากเลยนะคะแบบดีอะ feel good มากนะคะก็ขอบคุณนะคะ The Klinique นะคะ ก็ใครจะมาทำก็โทรหาทางคลินิกได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อมาที่กิฟทำเป็น Super HIFU นะคะก็จะ เครื่องที่ทันสมัยที่สุดนะคะ ยกกระชับหน้าอันดับหนึ่งก็ต้องที่ The Klinique นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟต้องขอลาไปก่อนนะคะบายคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะไปทำอะไรกันอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับคลิปของกิฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย